สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพระเกตุที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีตุลอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ในเรือนปัตตนิจนถึงวันที่ 4 มกราคม 2569 ตลอดระยะเวลากว่า 2 เดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีผลดีผลเสียอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวพระเกตุไม่มีเรือนชะตาของตนเองแต่ไปอยู่ในเรือนชะตาใดๆก็ย่อมส่งผลต่อเรือนชะตานั้นๆซึ่งพระเกตุก็เปรียบเหมือนกองเชียร์อยู่ในเรือนชะตาที่ดีก็ส่งผลดีอยู่ในเรือนชะตาที่เสียก็ย่อมส่งผลเสียด้วยเช่นกันฉะนั้นดาวพระเกตุตกในเรือนปัตตนิถือว่าเป็นเรือนชะตาที่ดีก็หมายถึงในเรื่องของความรักหมายถึงในเรื่องของการลงทุนถ้าวันนี้ความรักของคุณ มีปัญหามาก่อนหน้านี้แต่ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นกันในเรื่องของความรักคนโสดอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนที่ถูกอกถูกใจในช่วงระยะเวลากว่า 2 เดือนนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่อาจจะมี ใครมา recruit หรือมีมาชักชวนแนะนำให้เราลงทุนในเรื่องของธุรกิจต่างๆอาจจะเป็นผลดีต่อตัวเราในอนาคตข้างหน้าถ้าช่องทางในการทำงานช่องทางในการทำธุรกิจมีโอกาสเปิดอยู่บางทีช่วงเวลา ช่วงนี้ก็อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาเราได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีตุลก็ลองคอมเมนต์มาแล้วอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์ กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่เดา ไม่เมค ไม่มั่ว ไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ